สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ อยู่กับผมลอรวมดั้มนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ลอโหลนรวมดั้มรถบรรทุกทำงานนะครับ ตามติดชีวิตเราเกี่ยวเช่นเดิมครับวันนี้ พามาดูพี่ใหญ่หน่อย เชื่อเหลือเกินว่าเพื่อนๆน่าจะรู้จักดี โอ้ดังค่ายดังครับ ตอนนี้อยู่กับทีมงานเสี่ยยงนะครับจังหวัดชัยนาทครับผม อำเภอสรรบุรีครับว่ากันอย่างนั้นนะครับ พามาดูเจ้าพี่ใหญ่คันนี้เลยครับ นี่ครับ มีใครไหมที่ไม่รู้จัก อยู่กับปานเจริญการช่างนะครับ ปี 2018 ครับตัวนี้ เดี๋ยวชมเครื่องใกล้ๆครับ เป็นใครไปไม่ได้ครับ JO8C ครับ เทอร์โบ 270 ว่ากันอย่างนั้นนะครับ จัดจานในย่านนี้ครับผม ทีมงานเสี่ยยงนะครับ มาจากสรรบุรีจังหวัดชัยนาทครับ ปั๊มไฮดรอลิก2ตัวนะครับซ้ายขวา ครับดูโล่งมากครับ พี่ปาน เดี๋ยวจะพาชมตอนทำงานนะครับ นี้ให้ดู โดยรวมนะครับรอบรถโดยรวม ปั๊มไฮดรอลิก นี่ เขาเรียกปั๊มอะไรครับเพื่อนๆอย่างนี้ผมดูก่อน นี่ผมก็ไม่ค่อยทราบนะครับ ทราบเพียงแค่เครื่องครับ ดูช่วงล่างครับ มอเตอร์ตัวเดินช่วงล่าง ผมไม่ค่อยทราบรายละเอียดเท่าไหร่นะครับเรื่องสเปครถแต่จะเน้น ถ่ายทำเรื่องการทำงานนะครับ การเก็บเกี่ยว ถังน้ำมันเบลอเลยครับใหญ่มาก ปานเจริญการช่างนะครับโมเดิร์น 2018 ซูเปอร์นะครับตัวนี้ ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะคนว่ากันอย่างนั้นนะครับโอ้มิชลินก็ รอครับมิชลิน3ตัว ยอดสุดยอด มาดูข้างหน้ากันหน่อยครับ ดูปาก เดี๋ยวครับกว้างมาก ไปรอครับ นี่ก็สองตัวครับวิลลิน ปานเจริญการช่างนะครับปี 2018 เดี๋ยวมาดูตอนพี่โชเฟอร์แกทำงานนะครับ จะเร็วจะฟาดจะแรง เพียงใดครับติดตามชมกันครับ ตอนนี้ยังติดตั้งทางอุ้มอยู่ครับ เช็คความเรียบร้อย เดี๋ยวจะลงลั่นกันแล้วครับผม อาชีพไร้ปริญญาว่ากันอย่างนั้นครับอู้ เจ้า ลั่นแล้วครับลั่นแล้วจะลงในแล้วนะครับ 0818179015 ครับ Power Speed ปานเจริญการช่างนะครับปี 2018 จะเริ่มลงแปลงแล้วครับ ประเดิมคลิปแรกของวันนี้เลยครับเช้าเช้า เอาแล้วครับเดี๋ยวจะหมดขนาดยังไง หมดครับหมดครับหมดแล้วลงนะครับนี่ครับเทคนิคเขา จะลั่นจะดันแค่ไหนครับเข้าตั้งครับเข้าตั้ง ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านตากแดดนะครับ บ้านตากแดดตำบลตะกูกนะครับ อำเภอขวาวศรีนครินทร์จังหวัดสุรินทร์นะครับ อยู่กับปานเจริญการช่างนะครับ โอ้ พี่ใหญ่พี่ใหญ่ รอจัดสัมผัสได้เลย แบบนี้ โอ้นามีน้ำครับ ปานเจริญการช่างนะครับปี 2018 โอ้ มาเดิมคลิปแรกวันนี้ก็น่าสนใจกันเลย เดี๋ยว มาดูแกชั้นเชิงการหักเหลี่ยมยังไงครับนี่วิ่งนาค่อนข้าง แคบครับนาเล็กๆน่าจะประมาณสักงานหนึ่งครับ งานกว่าๆหรือเปล่า ไม่ใหญ่ครับวิ่งนา เป็นนาติดหมู่บ้านครับตอนนี้ผมอยู่ที่ บ้านตากแดดนะครับ ตำบลตากูครับผมอำเภอขวาวศรีนครินทร์จังหวัดสุรินทร์ครับ เหตุนี้ เรื่องชื่อลือนามเรื่องรถเกี่ยวรถอุ้มครับ แต่ละปีมากันอยู่ 20-30 คันครับแถวนี้ มีท่านใดที่ไม่รู้จักหรือเปล่าครับผม ปานเจริญการช่างนะครับปี 2018 ครับคันนี้ โอ้จัดว่ารอจัดว่า เด็ดแล้วครับ เร็วแรงทะลุคันนาเลยแบบนี้ ลั่นพุ่งสนั่น ท้องนาครับผม อุ่นเครื่องก่อนครับเช้าๆอุ่นเครื่องก่อนยังไม่ดันเท่าไหร่ครับเริ่มก่อนครับเช้าๆอุ่นเครื่องกันไปก่อนครับ โอ้แถวนี้ข้าวตั้งครับ ข้าวตั้งกันทั้งนั้นเลย ยังเหลือเยอะครับผม ข้าวหอมมะลิ105ครับยังเหลือเยอะเขตนี้ มาดูครับ จะเร็วจะฟ้าแค่ไหนเดี๋ยว ช่วงสายๆนะครับผมเชื่อว่าเขานี่ไม่ธรรมดาแน่นอนครับ พี่คันนี้ ใครๆก็รู้จักดีครับผม ปานเจริญการช่างนะครับ เลดทั้งคัน อันนี้น่าเท่าแก่น่าจะขับเองครับ ทีมงานเสี่ยยงนะครับผมจากจังหวัดชัยนาท อำเภอสรรบุรีนะครับ แถว รอจัดรอจัด สัมผัสได้เลยครับแบบนี้ สุดจัดประหลัดไม่ต้องบอกครับ โอ้ ใครๆก็รู้ครับ ปานเจริญการช่างนะครับ พี่แกเก็บเรียบครับผม เลยเด็ดเลยเด็ดมาก ครับโอ้เก็บแทบไม่เหลือเลยนะครับ ลั่นลั่นลั่น อยู่ใกล้ไม่เป็นผลดีครับโอ้การค้นฟางนี่ อยู่ใกล้ไม่เป็นผลดีครับอันตรายอันตราย จัดจ้านในย่านนี้ครับโอ้ว่ากันอย่างนั้น ทีมงานเสี่ยยงครับ อำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทครับผม เดินใกล้ๆครับโอ้ เอาแค่รถแบกเอาก็ไม่ทำงานแล้วผม มิตซูบิชิฟูโซ่หัวปลาดุกครับแบกเจ้าคันนี้ โอ้สุดจัดครับทีมงานนี้ ทีมงานเสี่ยยงครับ สรรบุรีจังหวัดชัยนาทครับผม ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ปานเจริญการช่างนะผมติดตามมานานวันนี้ได้ถ่ายทำแบบเต็มจุแน่นอน ทักทาย FC แฟนปานเจริญด้วยครับ นี่สุดยอดสุดยอด จะขึ้นวิ่งนาใหม่เดี๋ยวจะมาดูครับว่าการเกี่ยวของเขาจะ เร็วแรงเร็วฟัดเพียงใดครับตอนนี้วิ่งนายังเล็กครับ ยังดันเร็วไม่ได้ครับผม เดี๋ยวมาดูวิ่งนาใหญ่ๆครับจะดันเร็วแค่ไหน มารอติดตามกันครับ ปานเจริญการช่างนะครับปี 2018เร็วฟัดเร็วฟาด ไม่ธรรมดาครับผม อันนี้เสียน่าจะขับเองครับพี่โชเฟอร์ดิเท่าแก่ครับ แรงจัดสัมผัสได้เลย สุดจัดประหลัดไม่ต้องบอกครับ ระดับนี้ ดูการบดคันนาครับ อาจจะบดโยกสักหนึ่งครั้งครับ จะถึงจะเข้าไป เทคนิคของแต่ละคนแต่ละท่านครับพี่โชเฟอร์นี่ ไม่เหมือนกันครับ เนี่ยครับ เนิบๆครับชิวๆ โอ้ ติดตามแบบเต็มจุเลยวันนี้เดี๋ยวเดินทางอยู่แถวนี้ก่อนครับ อำเภอขวาวศรีนครินทร์นะครับ แถวตำบลตะกูเข้าวันนี้ โอ้ เดี๋ยวประมาณสักอีกสัก ปลายสัปดาห์ครับเดี๋ยวจะพาไปชมต่อเนื่องแถว ทุ่งกุลานะครับอู้เครือฝั่งนู้นเขาบอกว่ารถเกี่ยวดี ยังก็ฝูงบินครับผมแถวนู้น แถวทุ่งกุลาครับ วิ่งตามกันเป็นสิบสิบคันครับผมอู้ เดี๋ยวสักปลายสัปดาห์นี้ครับ จะพาไป ติดตามรับชมแน่นอน เขตทางนู้นครับมีแต่ รุ่นระดับเร็วฟาสเลยมีแต่รถรอครับเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับ รอติดตามผมได้เลยนะครับ ก็ฝากช่องนะครับ ลอโหลนรวมดั้มรถบรรทุกทำงานนะครับฝากติดตามไว้เลยเพื่อนๆท่านไหนที่ชื่นชอบด้านรถเกี่ยว รถบรรทุกครับผมรถทำงานรถขุดรถแมคโคร รถไถครับ มีนำเสนอให้ท่านได้ติดตามรับชมอย่างแน่นอนติดตามมาเลยครับ ลอโหลรวมดั้มรถบรรทุกทำงานนะครับ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ทีมงานเสี่ยยงครับผม อำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทครับ กับเจ้ารถคันนี้ ปานเจริญการช่างนะครับ อู้ไม่ธรรมดาครับผม เดี๋ยวข้าวนี่ข้าวยืนนี่เขานี่ฟัดเลยครับ ไม่มีการติดขัดใดๆทั้งนั้น ผมอยู่ที่หน้าหมู่บ้านครับตอนนี้อยู่ติดถนนใหญ่เลย บ้านตากูกนะครับ ติดกับบ้านตากูกครับผมบ้านตากแดด ตำบลตากูกนะครับผมอำเภอขวาวศรีนครินทร์จังหวัดสุรินทร์ตอนนี้ครับ อยู่หน้าหมู่บ้านเลย จัดสุดจัด ชมไกลๆครับ ปานเจริญการช่างนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาหลักออกให้พี่กันก่อน การพ่นฟางครับผมไม่ธรรมดา เร็วแรงทะลุคันนานะครับผมในพิกัดรวงข้าวบ้านตากแดดนะครับตอนนี้โอ้ จัดสุดจัดสุดจัดปานเจริญ สำหรับคลิปนี้ก็ พอหอมปากหอมคออีกเช่นเดิมนะครับ ตามติดชีวิตรถเกี่ยวได้เลยผ่านช่องของผม ก็พอสมควรครับคลิปนี้ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมก็ ฝากให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ในช่องล.โหลนรวมดั้มรถบรรทุกทำงานนะครับ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะครับผมหรือว่ากดแชร์ให้เพื่อนๆของท่านได้รับชมด้วย สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะขอไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะพาชมตอนถ่ายข้าวกันครับผมอีกคลิปหนึ่งคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ